เปิดการมองเห็นกดหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดไป Workpoint ประกาศยุติสัญญากันกันตถาวรจากการเป็นพิธีกรและศิลปินในสังกัดคือจบแล้วมึงมีหมายจับ ไม่มีใครก็เอามึงแล้วเนี่ยกันตถาวรนะครับต้นสังกัด ประกาศครับ นะยุติสัญญาเลยเพราะโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนที่มึงจบนะชีวิตนี้มึงจบแล้ว นะครับ หมดอนาคตครับเวรกรรมมีจริง นะครับหมดอนาคตครับ นะครับ ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยโดนจับกันหมดทั่วหน้า นะครับเกมเลยครับ ตรวจเส้นทางเงินด้วยครับเงินไปทางไหนนะครับ นอกนั้นก็บอสวินบอสแซมโดนจับหมดแล้วครับ นะแล้วก็คืนนี้ก็ต้องนอนห้องขังที่กองปราบ นะครับมั่นใจ 100% ว่าจะไม่ได้รับการประกันตัวและมั่นใจ 100% ว่า ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวนะครับก็นอนห้องขังไป นะครับแล้วก็ตำรวจมีเวลา 48 ชั่วโมง นะครับในการที่จะเขาเรียกอะไรจะควบคุมตัวไว้ในชั้นสอบสวนนะครับนะในชั้นสอบสวนหากพรุ่งนี้มีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญา ก็ผู้เสียหายคนใดนะต้องการคัดค้านการประกันตัวก็เดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาไปเขียนคำร้องคัดค้านการประกันตัวได้เลยนะครับหรือจะมาเอาคำร้องคัดค้าน ประกันตัวที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ก็ได้ ก็มากันได้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับถ้าใครอยากจะมานะอยากจะคัดค้านการประกันตัวก็จะมาที่สำนักงาน ทนายคลายทุกข์ก็ได้หรือจะ ไปที่ศาลก็ได้ครับนะครับไปยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัวนะครับเพราะคดีประเภทนี้ตำรวจก็คัดค้าน นะผู้เสียหายก็คัดค้านโอกาสได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นโอ้โหแทบจะเป็นศูนย์ นะผมบอกเลยนะครับแทบจะเป็นศูนย์โอกาสนอนคุกยาวนะครับเป็นปีนะ ดูจากคดีเนี่ย อะไรอะฟอเร็ก 3D เนี่ยก็นอนคุกกันยาวหลายปีเลยอะนะมีโอกาสสูงมาก นะคดีพวกนี้เป็นคดีที่เขาเรียกพฤติการร้ายแรง ทำเป็นกระบวนการ นะครับเป็นภัยต่อเศรษฐกิจร้ายแรง นะมีผู้เสียหายจำนวนมาก จำนวนเงินมูลค่าสูง เกรงว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานถ้าปล่อยไปก็จะหลบหนีนะครับและอาจจะมีการข่มขู่พยานนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้คนเหล่านี้นั้นไม่ได้รับการประกันตัว ผมเชื่อมั่นเลย 99.99 นะโอกาสได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นน้อย นะนอนคุกยาว แล้วก็ฝากไปยังไอ้แม่ทีมทั้งหลายปากดีทั้งหลายเนี่ย ใส่ร้ายผมบ้างข่มขู่ผมบ้างจะแจ้งความกลับบ้างจะฟ้องบ้างข่มขู่ผู้เสียหายว่าแจ้งความเท็จระวังไอ้พวกนี้นะครับ จะต้องติดคุกติดตาราง นะครับคดีแบบนี้หาคนมาช่วยเหลือยากครับ นะนักกฎหมายทนายความก็โดดหนีหมดอ่ะเพราะอะไรพยานหลักฐานเยอะ มัดแน่นโอกาสจะหลุดคดีก็ลำบากเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาและก็เคยทำคดีกับเป็นทนายจำเลยกับคดีแชร์ลูกโซ่นะ คดีดังมากเมื่อ 30-40 ปี นะครับนะคดีประเภทนี้นะครับพอเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็โดนดำเนินคดีนะสังคมรังเกียจโดนยึดอายัดทรัพย์สินนะครับเพื่อนฝูงไม่คบเงินทองถูกอายัดหมดมันก็จะไม่มีเงินที่จะ มาใช้ในการประกันตัวนะครับนะวันนี้เห็นทนายความของผู้ต้องหาก็บอกแล้วก็คงจะไม่มีเงินประกันตัวต้องไปหยิบยืมเพื่อนฝูงเวลาตกอับ สถานการณ์แบบนี้หยิบยืมเงินคนยากครับ เขามองว่าอะไรไอ้บอสพวกนี้เป็นไงบอดแน่นอนติดคุกแน่เขามองว่าติดคุกแน่ นะครับนะคนแบบนี้ก็หาคนคบยากเพื่อนจะไม่ค่อยมีครับ นะเพื่อนจะไม่ค่อยมีเชื่อผมเนี่ยคนประเภทนี้จะหาเพื่อนยาก เพราะว่าเขาคบเฉพาะตอนมีเงินนะครับเขาบอกว่าอะไรหมาตายเห็บหมากระโดดหนีหมด ผมบอกแล้วพวกนี้ปากดีทั้งหลายพวกบอสพวกอะไรต่างปากดีนะลับหลังนี่ด่ากูนะกูรู้นะ พวกมึงหักหลังหมดแล้วผมบอกว่าพวกเนี้ยเดี๋ยวไม่รอดไอ้คนใกล้ตัวพวกบอสพรบอสอะไรต่างๆเนี่ยมันหักหลังพวกมึงหมดแล้ว นะเชื่อพี่เดเถอะเพราะที่กูรู้มาจากตำรวจเนี่ย พวกเดียวกับบอสพอเนี่ยมันหักหลังหมด ให้ข้อมูลกับตำรวจให้ข้อมูลกับทนายให้ข้อมูลกับสายไหมให้ข้อมูลกับพี่เดเนี่ย มันหักหลังหมดแล้วครับ นะคนใกล้ตัวบอสพอบอสอะไรหักหลังหมดเลยครับ มันแปรพักหมดแม่คงแม่ขายมันเปลี่ยนเป็นให้การไปพบพนักงานสอบสวนหมดแล้วมันทำให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้นเพราะอะไรมันก็เอาไอ้พวกแม่ข่ายคนใกล้ตัวบอสทั้งหลายเนี่ยตอนนี้แม่งหักหลังหมด นะตำรวจเอาเป็นพยานพอเป็นพยานพวกว่าหักหลังพวกมันก็ติดคุก 100% นะครับเชื่อพี่เดพี่เดบอกแม่งติดคุกก็ติดคุกพี่เดยิ่งเอาปากก็ล่วงอีก นะพวกมึงไม่รอดหรอกเชื่อกู กูเคยทำคดีแชร์ลูกโซ่มาก่อนคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยถามทนายน้องๆเนี่ยถามแล้วทุกคดีติดคุกหมด นะโอกาสจะรอดยากพยานหลักฐานมันเยอะศาลก็เชื่อ หลอกเงินคุณเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะโอ้โหมันจะรอดได้ไงวะ ไล่พวกที่ไปประท้วงหน้าทำเนียบระวังมันจะโดนคดีนะ ไปประท้วงไปอะไรต่างๆไปยืนหน้าทำเนียบอย่าตกเป็นเครื่องมือเขานะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพฤติกรรมเนี่ยร้ายแรง นะครับเจ้านายตำรวจจับไปแล้วไอ้พวกนี้ไปประท้วงอีกกลายพวกกฎหมู่หรือเปล่าแทนที่จะประกันได้แม่งไม่ต้องประกันได้ก็ติดคุกไปนู่นถึงสัก10 ปี นะครับ นะฮะบอสมินรอดไหมไม่รอดนะครับโดนหมดแล้วครับบอสแซมบอสกันเรียบร้อย บทเรียนราคาแพงของดารานักร้องนักแสดงพิธีกรอย่าเห็นแก่เงินจริงไหมครับพี่น้องครับถ้าเห็นแก่เงินมากกว่าความถูกต้องวันนี้ก็ต้องนอนคุก นะครับคนดังๆเน็ตไอดอลทั้งหลายจำไว้นะครับดารานักร้องพิธีกรนะครับถ้าคุณเห็นแก่เงินนะวันหนึ่งคุณต้องนอนคุก นะครับอย่าเห็นแก่เงินครับยังมีนักร้องนักแสดงอีกหลายคนที่เห็นแก่เงินโชว์โฉนดนะครับโชว์บ้านโชว์รถโชว์รวยนะเทาแล้วอย่าอวดจะติดคุกจะติดตาราง เรื่องการยัดเงินใต้โต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ข่าวมาเพราะในวงการขายตรงเนี่ยเขาก็ต้องนั่งกินข้าวกับนะเจ้าหน้าที่สคบ.บางคนอยู่แล้วอันนี้เรื่องจริงเลย นะก็เปรียบเหมือนกับเป็นตำรวจนะ กับเจ้าของบ่อนเนี่ยก็มีโอกาสได้นั่งกินข้าวกันนะมันบางคนนะบางคนมันแนวนั้นนะแล้วคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยก็เป็นระดับด็อกเตอร์ เป็นระดับผู้บริหารบริษัทขายตรงหลายบริษัทนี้เล่าให้ผมฟังเขาเคยมานั่งกินไวน์ผมก็บอกพี่เดไอ้บริษัทขายตรงต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องสนิทสนมกับเจ้าที่สคบต้องกินข้าวกันทำบุญด้วยกันนะวันเกิดวันครบรอบอะไรต่างๆต้องดูแลกันหลุยส์วิกตองก็ต้องมาแอร์เมสก็ต้องมาเป็นเรื่องธรรมดาก็ถ่ายรูปไปนะในโพก็เอามาโพสต์ ก็ทำให้เขาเสียหายเขาว่าอย่างนั้นนะก็ว่ากันไปจริงเท็จยังไงไม่รู้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเข้าใจนะ แล้วก็สายไหมต้องรอดเขาแฉนะเขาบอกว่ามีสายลับบอกว่าจ่ายเงินให้เจ้าที่สคบจ่ายเงินให้เจ้าที่ตำรวจปคบจ่ายเงินให้เจ้าที่ตำรวจสอทจ่ายเงินให้เจ้าที่ DSI เนี่ย นะผมดูรายการถกไม่เถียงเนี่ยถามว่าผมเชื่อไหมผมเชื่อว่าแม่งมีการจ่ายเงินจริงนะแต่มันต้องมีหลักฐานในการกล่าวหาผมเชื่อว่าต้องมีเจ้าที่สคบบางคนรับเงินและผมเชื่อว่า DSI ต้องมีบางคนที่รับเงินเชื่อว่าปคบบางคนก็ต้องมีรับเงินและผมเชื่อว่า นะครับหลายๆหน่วยงานเนี่ยมีการรับเงินรับทองผมเชื่อตามที่เขาแฉ นะแต่คราวนี้ก็อยากจะฝากคุณเอกสายไหมเปิดเผยมาเลยครับ นะอย่าไปทำอะไรลับๆล่อๆเปิดมาเลยครับจ่ายเงินให้ใครมันจะได้จบสักที อย่างตอนนี้มันก็กลายว่าเหมือนกับเปิดปิดปิดกระปิดกระปอยคนก็ไม่รู้ว่าใครนะครับ เปิดมาเลยครับว่าเจ้าที่สคบใครบ้างที่รับเงิน นะครับการมาที่การใครบ้างที่รับเงินผมเชื่อว่ามีการวิ่งเต้นมีอะไรต่างๆนะครับเชื่อนะความเห็นส่วนตัวผมเชื่อตามที่สายไหมต้องรอดแฉในรายการถกไม่เถียงผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เชื่อว่ามีตำรวจปคบรับเงินเชื่อว่าสอทรับเงินบางคนผมเชื่อ DSI ผมก็เชื่อเพราะข่าวลือแบบนี้มันมีมานานแล้ว และอย่างมันไปสอดคล้องกับ หนังสือของเลขาธิการสคบซึ่งมีไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในสมัยปี61เรื่องมันโดงยาวมา6 ปี ทั้งที่เขาชี้ชัดเลยว่าเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เขาก็แจ้งไปอย.ก็แจ้งไปหน่วยงานต่างๆแจ้งไปแต่ไม่มีการดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ยังมีเรื่องแจ้งความตามโรงพักต่างๆเยอะแยะ แล้วก็มีเรื่องร้องเรียนที่การมาที่การเกี่ยวกับเรื่องผู้บริโภคอีก มันเยอะแยะหลักฐานตรงนี้ออกมาก็ผมเชื่อว่ามีการจ่ายเงินนะ เนี่ยก็อยากจะฝากไปยังสายไหมต้องรอดคุณเอกนะครับ เปิดมาเลยครับเอาเอกสารส่งให้นักข่าวทุกสำนักเลย หรือถ้าใครมีหลักฐานว่ามีการจ่ายสินบนเอามาให้พี่เดนะ แล้วพี่เดจะส่งให้นักข่าวเลยแล้วก็บอกชื่อจริงนามสกุลจริงมันจะได้จบสักที ไอ้แบบนี้มันก็ตัวย่อว่าอะไรต่างมันก็เลยยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นใครเหมือนเวลาเราเยี่ยวไม่สุด นะครับมันเปิดมาเลยครับ นะครับเปิดแล้วโดนฟ้องไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเปิดเองมึงมีไหมล่ะมีคนถาม นะเอามาเลยเดี๋ยวกูเปิดเอง นะมีหลักฐานไหมเดี๋ยวกูจะเปิดเองใครได้รับส่วยอะไรต่างเดี๋ยวกูจะเรียกนักข่าวมาแถลงข่าวเลย นะครับว่าใครบ้างรับเป็นหมื่นล้านอะไรต่างนะฝากเอกสายไหมเปิดเลยครับ ข้อมูลส่วนหนึ่งให้ตำรวจก็ให้ไปให้ผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็ให้ไปแต่อยากให้เปิดเลยเปิดกับประชาชนจะได้รู้เลยโอ้หลักฐานที่เส้นเงินไปเข้าคนนั้นคนนี้ จำได้ไหมสมัยคดีบิ๊กโจ๊ก ทนายตั้มก็มาแฉบิ๊กโจ๊กก็มาแฉเนี่ยเส้นเงินเข้าคนนั้นคนนี้ผมอยากให้ทนายตั้มเอกสายไหมทำเหมือนในอดีตตอนแฉเนี่ยคดีบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กมาแฉเส้นเงินไปนี่ไปผบตรไปละเมียผบตรไปญาตินะแล้วก็บางคนก็มาแฉนี่เงินไปงี้ลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปบิ๊กโจ๊กอะไรหรือไปอะไรต่างเนี่ย คืออยากให้ทนายตั้มแล้วก็อยากให้เอกสายไหมเอามาแฉเลยครับ นะครับนะแฉเลยครับ นะเอามาแฉเลยนะครับอยากให้เอามาแฉ นะครับนะอยากเลยครับอยากให้แฉเลยครับ นะเพราะฉะนั้นแฉเลยตรงไปตรงมาเลย นะครับมีไหมเอกสารออกมาเลยถ้าไม่กล้าเปิดกลัวฟ้องเอามาให้พี่เดพี่เดส่งให้สำนักข่าวคนละฉบับเลยเอาแม่เป็นคนละชุดเลยเรียกนักข่าวทุกสำนักมาเลยเอากัน นะครับนะเปิดเลยครับเพราะตอนนี้คนแม่ก็อยากรู้ว่าใครวะ คนใกล้ตัวบอสพอออกมาแฉแล้วจ่ายสินบนหมื่นล้านแม่ก็ไม่รู้สักทีหนึ่ง นะครับนะเอามาเลยครับ นะเอามาให้ผมเลยเดี๋ยวผมเรียกนักข่าวทุกสำนักเลยแถลงข่าวที่สำนักงานเนี่ย นะแล้วก็เอาแม่งเอาไปคนละชุด เอานักข่าวไปแฉเลยจบนะเนี่ยส่งให้ตำรวจและชาติไหนจะดำเนินการตามกฎหมาย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีจริงนะแฉเลยครับ นะแฉเลย เข้าใจนะ นะครับอันนี้ก็ฝากให้ชัดเจนนะ นะเอามาเลยครับพี่น้องประชาชนครับมีอะไรอยากแฉมานะแล้วไม่ต้องไปตัวย่อหรอกเอามาเลยครับ เอามาปุ๊บเนี่ยผมเอาหลักฐานเอาชื่อนามสกุลจริงผมเรียกนักข่าวส่งแม่งคนละฉบับ สำนักข่าวไม่กลัวโดนฟ้องอยู่แล้ว นะครับเอามาเลยครับมาเลยนะคดีแชร์ลูกโซ่คดีอะไรต่างๆเนี่ยมีไหม